ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ดวงชะตาโชว์มาว่ามีโอกาสเกิดงานใหม่ จ็อบใหม่ โปรเจกต์ใหม่ทางการงาน หรือมีโอกาสได้คู่ครองคนรัก ได้โชคจากเพศตรงข้าม สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนะคะ เกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตา วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีมีนในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็ เน้นทำนายแบบลัคนาท่านใดไม่ทราบลัคนาดูราศีได้นะคะ ดวงชะตาของคุณโชว์มาว่า เป็นช่วงที่คุณนะคะจะ มีความโชคดีบางอย่างทางการงานเกิดขึ้น เป็นช่วงที่คุณจะมีเครดิตนะคะ ในวงงานในสายงานของคุณมีโอกาสเกิดอาชีพใหม่ ขยับขยายงาน เกิดโปรเจกต์ใหม่ทางการงาน หรือได้ภาระความรับผิดชอบใหม่ๆเกิดขึ้น หรือชาวราศีมีนช่วงนี้คุณจะมีงานมากขึ้น นะคะ คุณจะมีความน่าเชื่อถือทางการงานด้วย แล้วก็มีโอกาสเกิดคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา คู่ธุรกิจเกิดการลงทุนร่วมหุ้นกับใครบางคน เป็นช่วงที่คุณจะมีเป้าหมายนะคะ ที่ชัดเจนในชีวิต ขยันขันแข็งในการทำงาน หรือว่าเป็นช่วงที่คุณจะทุ่มเทแรงกายแรงใจไปกับงานมากเป็นพิเศษ เรียกได้ว่าคุณจะหมกมุ่นทางการงาน เรื่องงานเนี่ยดวงโชว์มาว่า มีโอกาสได้ เกียรติยศชื่อเสียงนะคะ มีคนรู้จักคุณมากขึ้น ทางการงานแล้วก็เป็นช่วงที่ไม่ตกงานไม่ขาดงาน งานไม่ขาดมืองานไม่ขาดสาย หรือท่านใดที่ตกงานว่างงานเนี่ยให้ไปสมัครงานในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยมีโอกาสได้งานเกิดงานนะคะ ดวงเนี่ยมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทางการงาน หรือได้ไปทำงานไกลถิ่นไกลบ้านเกิดไกลจากที่เดิมก็ได้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงทางการงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงโชว์มาในลักษณะนี้ ชาวราศีมีนดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ ชาวราศีมีนท่านใดที่มีคู่มีโอกาสเกิดธุรกิจหรือเกิดกิจกรรมทางการงานร่วมกันกับคู่ครองคนรักไม่ทางตรงก็ทางอ้อม แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่ สำหรับชาวราศีมีนท่านที่โสดเนี่ย คุณก็จะพบเจอใครบางคนที่เข้ามาจากสายงานเดียวกันนะคะ เจอรักจากการทำงานอย่างนี้ด้วยเช่นกันสำหรับคนโสด ส่วนคนมีคู่แน่นอนต้องมีธุรกิจหรือมี กิจกรรมทางการงานร่วมกันกับคู่ ไม่งั้นก็อาจจะมีหุ้นส่วนกับคู่ครองคนรักเกิดขึ้น คู่เข้ามาช่วยเรื่องงานหรือคุณไปข้องเกี่ยวกับงานของคนรัก เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์นะคะ หรือเป็นช่วงที่มีวาทศิลป์ในการพูดสามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจคนได้ คือพูดอะไรเนี่ย ดูน่านับถือดูน่าเชื่อถือมากเป็นพิเศษด้วย แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าเรื่องงานเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ย ทำอะไรนะคะ ก็อาจจะต้องอยู่เบื้องหลังผู้อื่นจึงจะดีนะคะอย่าโดดเด่นอย่าเอิกกระเริกอย่าออกหน้าเกินไปนะคะ เพราะว่าในจุดดีก็มีจุดเสียคือจะมีคนอิจฉา มีคนริษยา นะคะ แต่ใดๆแล้วก็ตามเนี่ยชาวราศีมีนเนี่ยเรื่องงานจะมีเกียรติยศชื่อเสียงนะคะแล้วก็มีคนชื่นชมนิยมชมชอบ ด้วยเช่นกันแล้วก็ชาวราศีมีนคุณมีโอกาสมีลาภผลบางอย่างเข้ามา ด้วยตัวคุณเอง นะคะมีโอกาสได้ขั้นได้ตำแหน่ง หรือมีความโชคดีทางการงานเกิดขึ้น ต่อมาถ้าพูดถึงในเรื่องของ การเงินการทอง การเงินช่วงนี้ชาวราศีมีนคุณจะมีรายจ่ายไปกับสังคม มีเหตุให้ต้องจับจ่ายใช้สอยเยอะมีภาษีสังคมเยอะ นะคะหรือจะแปลในอีกมุมหนึ่งก็คือชาวราศีมีนท่านใดที่ทำงานในด้านการติดต่อสื่อสารทำงานในด้านของ การเช่นนายหน้าบัญชีการติดต่อสื่อสารกับคนหมู่มากการเดินทางการประชาสัมพันธ์ต่างๆงานตรงนี้จะสามารถสร้างเงินหรือสร้างรายได้เข้ามา ได้มากขึ้นกว่าเดิมหรือมีรายได้จากการพูดมีรายได้เพิ่มจากการสื่อสารการติดต่อ หรืองานใดๆที่มันต้องทำด้วยความสามารถของตัวเอง นะคะ งานตรงนั้นน่ะที่มันถ้าทำเยอะได้โบนัสเยอะได้เงินเยอะงานตรงนี้จะ ดีขึ้นจะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้มากขึ้นด้วย ดวงชะตายังบอกอีกว่าเงินเนี่ย ที่บอกว่าจะมีรายจ่ายมากขึ้นเพราะว่าการเงินการทองเนี่ยมันโชว์ว่ามันมีโอกาสพลิกผันเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินการทองครั้งใหญ่ นะคะต้องระวังในเรื่องการบริหารจัดการทางการเงินให้ดีแล้วก็การเงินอาจจะมี สิ่งมาริดรอนบั่นทอนทรัพย์ทางการเงินหรือมีคดีความบางอย่างทางการเงินหรือถูกโกงเงินถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทอง ห้ามไม่ใครยืมเงินเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจก็ตามนะด้วยเหตุแห่งดวงดาวมันมาเนี่ย ก็มันอาจจะมี ดวงดาวมาโชว์ว่ามันจะถูกโกงถูกหลอกทางการเงินถ้าให้ใครหยิบยืมเงินหนึ่งไม่ได้คืนนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องพลิกผันเปลี่ยนแปลงทางการเงินครั้งใหญ่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นห้ามประมาทในการใช้เงินใช้ทอง ดวงถ้าเป็นสุขภาพก็ต้องระวังในด้านของ สายตาความดันไมเกรนหลอดเลือดให้ดีนะคะแล้วก็โรคอ้วนนะคะอาจจะมีเนื้อมีหนังมากขึ้นอบอวบมากขึ้นด้วยเช่นกัน ต่อมาดวงนะคะก็ในเรื่องของเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยก็ยังให้การสนับสนุนช่วยเหลือดีนะจะมีเพื่อนเนี่ยให้คำปรึกษาทางการงานได้ นะคะมีเพื่อนร่วมงานมารายล้อมเพื่อนร่วมงานมาช่วยเหลือหรือมีโอกาสเจอเพื่อนที่ดีมิตรภาพที่ดีที่มาจากการทำงานละกัน ต่อมาในเรื่องของบุตรบริวารดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ก็ต้องบอกว่า เป็นช่วงที่คุณ อาจจะมีปัญหาบุตรบริวารท่านที่มีลูก ลูกนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ทะเลาะกับลูกกับหลาน หรือท่านที่มีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วย หรือลูกหลานเจ็บป่วยได้ แต่ถ้าเน้นเป็นเรื่องของบริวารลูกน้องเนี่ย ลูกน้องบางคนมัน กล้าเถียงกลับกล้าสวนกับเรานะคะ หรือว่ามีเรื่องให้ต้อง มีปากเสียงกับลูกน้องบางคนเกิดขึ้นด้วยในที่ทำงานท่านสำหรับท่านที่เป็นหัวหน้าคนหรือเป็นผู้บังคับบัญชาลูกหลานได้ลูกน้องหรือมีบริวารไม่ดีนะคะ ในช่วงดังกล่าวนี้หรือลูกหลานเจ็บป่วยได้ แล้วก็ในเรื่องของลูกน้องก็มีโอกาสได้ลูกน้องไม่ดี ลูกน้องที่ไม่ซื่อสัตย์ลูกน้องที่คอยนินทาลับหลังเราก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีมีน ญาติพี่น้องยังคงให้การช่วยเหลือดีนะคะ คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากญาติพี่น้องหรือมิตรสหาย มีโอกาสเดินทางไกลด้วยนะคะ ไกลถิ่น มีโอกาสไปต่างประเทศ หรือมีโอกาสไปต่างจังหวัดที่ไกลไปที่ที่ไม่เคยไปเกิดขึ้นด้วยเช่นกันในช่วงเดือนธันวาคมนี้ แล้วก็ดวงเนี่ยยังโชว์มาอีกว่าชาวราศีมีนนั้น เป็นช่วงที่คุณจะได้ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งใหม่ได้ทำได้ริเริ่มได้บุกเบิกอะไรใหม่ๆด้วยนะทำให้ชีวิตคุณมีสีสันมากขึ้นด้วย ช่วงที่คุณเนี่ย จะเรียนรู้คือเปิดรับองค์ความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ส่วนในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยถือว่าให้คุณมากมีโอกาสเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจอเจ้านายที่ดี เจ้านายคนไหนที่ไม่ดีเนี่ยจะมีเหตุให้เขา ดีกับเรา มากกว่าเดิมเป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้เพราะว่า ดวงบอกว่าจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีหรือได้อยู่ใกล้ชิดกับคนที่มีองค์ความรู้ ได้อยู่ใกล้ชิดกับนักปราชญ์อย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าตัวคุณเนี่ยจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอด้วยในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย ช่วงที่คุณต้องได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆหรือได้ริเริ่มได้บุกเบิกได้ทำอะไรใหม่ๆได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆให้กับเจ้าชะตามีเรื่องให้ตื่นเต้นมีเรื่องให้ท้าทายให้กับตัวเองก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะก็ตามดวงชะตาที่โชว์มา ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคก็ให้เอาเลขตนเองเนี่ยเลขที่เกี่ยวกับตัวเองไปซื้อไปเสี่ยงนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ